นี่พี่น้องเนเปียปากช่องเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากพันก็อยากได้พันก็มาเอา นี่ก็สิไปปลูกต่อเลี้ยงตั๊กแตน
เนาะ เอามาขายหนูอยู่ตั๊กแตนนั่นเด้อ
ขายอยู่ขายอยู่
อยากกินอันทอดมัน
อืม เวลาประมาณเดือนหน้า
อืม
ตัดออกก็งามกว่าเก่าได้บ่เนาะ
ค่ะเดี๋ยวต้องใส่ปุ๋ยเพราะซื้อปุ๋ยให้เพิ่นแล้ว
งัว งัวสิกินทันบ่นี่
ปุ๋ยยูเรีย อันกะวนกันนะคะบ่เป็นหยังดอก แต่ว่ารอบหน้าก็สิตัดให้บ่ให้มันแก่นะให้มัน
อืม เป็นหมู่
อ่อน
บ่อยู่หมู่หมอตักบ่หมู่ม่วน
อันประมวลค่ะ
หมู่ม่วนติ
ค่ะ
อ๋อ หมู่ม่วนจังเสิร์ชเป็นอ้ายเฮา พุ่นพี่น้อง ไปได้ บอกมาเด้อนี่ อยู่ใกล้ๆหน้าคอยนี่ล่ะ โอเคให้เบิ่งซิพี่น้อง เนเปีย ปากช่อง